ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานขุดลอกคลองระบายน้ำ ป้องกันอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำจันทร์ และเร่งหามาตรการป้องกันน้ำป่าไหลหลาก พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานขุดลอกคลองระบายน้ำ สนับสนุนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่บ้านน้ำจันทร์ ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เพราะเนื่องจากในห้วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุน้ำป่าจากห้วยน้ำจันทร์ ไหลทะลักลงมาจากพื้นที่ตอนบน เข้าหลากท่วมบ้านในหมู่บ้านน้ำจันทร์ ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยกว่า สามสิบ หลังคาเรือน พื้นที่ชุมชนตำบลหนองงิ้ว มีลักษณะเป็นที่ลุ่มต่ำ ติดภูเขา และลำห้วยสายหลักตื้นเขิน ส่งผลให้เมื่อฝนตกหนัก น้ำป่าที่ไหลลงมาจากพื้นที่ตอนบน ไม่สามารถระบายได้ทัน จนเกิดภาวะน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลัน โดยเฉพาะในเขตบ้านน้ำจันทร์และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชน และก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน และสถานที่สาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงิ้ว สำนักงานโยธาธิการป้องกันภัยจังหวัดเลย และหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจพื้นที่เสี่ยง ขุดลอกลำห้วยและคลองที่ตื้นเขิน พร้อมดำเนินโครงการฝายน้ำจันทร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันอุทกภัยในระยะสั้น เพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทันที และระยะยาว เพื่อสร้างความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนลดความเสียหายที่มีต่อประชาชนและทรัพย์สินให้มากที่สุด